มาพบกับผมเจนสถาโยธานะฮะ
เวลาเราล้างรถข้างในน้ำ ก็ฉีดน้ำให้น้ำมันไหล
วันนี้เดี๋ยวผมจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับ
ส่วนพื้นที่ที่จอดรถเนี่ยเราดีไซน์ไว้
การก่อสร้างเนาะ ตอนนี้ครับคือมี
ครับกระจกเนี่ยเป็นแกลเลอรี่เพราะเดี๋ยวนี้คนเปิดบ้านแล้วรถเนี่ย
หลายท่านได้สอบถามผมเข้ามาเกี่ยวกับว่าเอ้ย ผมอยากสร้างบ้าน
มันต้องใช้ไฟฟ้าด้วย
แล้วก็คือ
ก็เลยเตรียมเรื่อง supply เรื่อง power ไว้ให้
ผมต้องมีความรู้ในเรื่ององค์
นะครับ
ความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรม
ตอนนี้ที่เราเตรียมไว้ก็คือเรื่องการทำ
หรือว่าองค์ความรู้ทางสถาปัตยกรรม
ให้เป็นคอนกรีตทั้งหมด
ประมาณไหนบ้างหรือว่าอย่างไรบ้าง
เราไม่ได้ทำตัวออนไซต์ เพราะฉะนั้น
หรือว่าผู้รับเหมาที่อยากจะเริ่มงานก่อสร้างใหม่ๆนะฮะ
ภาพตามผมนะฮะผมเป็นลูกสาวมีคุณแม่ลูกกันสองคนเนี่ยผมจอดรถแค่สองผมเดียว
เริ่มทำกิจการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะฮะ
ผมสามารถจะกั้นเป็นห้องกระจก
ก็คือผมต้องบอกอย่างนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติว่า
อยู่ในสวนเลยครับเป็นห้องนั่งเล่นกับคุณยาย
เราจะทำการสร้างบ้านอาคาร
กับสวน ถ้าผมมีลูกเล็กๆไปทำ playground ให้ลูกเล่นเลยเป็นสนามเด็กเล่นของลูกเลย
หรือว่าอยากจะเป็นผู้รับเหมาเกี่ยวกับทำพวก งานอาคาร หรือว่างานเกี่ยวกับซีวิลอะไรต่างๆนะ
พอลูกโตมาผมก็รื้อเอาไม้เล่นออกผมว่า
องค์ความรู้
เขาใช้รถก็ต้องเราไป
ผมถามถามผมว่าสำคัญไหม
เขา
ผมมองว่าสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของเวลาและความต้องการในแต่ละช่วงเวลา
ก็คือ สมมติว่าผมจะยกตัวอย่างในงานก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ย
ครับ ตัวพื้นก็ต้องศึกษาเรื่องการ
เราก็ต้องเริ่มต้นจากงานฐานรากใช่ไหมฮะ งานฐานรากงาน footing งานตอม่อ
living in small space ซึ่งญี่ปุ่นเป็น
งานคาน
ครับพื้นที่ใต้บันไดทำตู้เก็บหนังสือการ์ตูนขาตั้งบันไดใช้หมด
งานพื้นงานเสา งานคานชั้นสอง นะฮะ งานเสาชั้นสองงานคานหลังคางานโครงหลังคาแล้วก็เกี่ยวกับการมุงหลังคานะฮะ
ตัวตัวบ้านที่นี่ใช้หมด ครับตอนนี้ที่เราคุยอยู่นี่ก็คือใต้ชั้นในชั้นล่างเนี่ย
แล้วก็จะไปถึงขั้นตอนต่อไปก็คืองานสถาปัตย์
ผมมีความรู้สึกว่ามันนอกจากนี้เป็นที่เก็บของแล้วเนี่ยคนไทยก็ปรุงอาหาร
แล้วก็เกี่ยวกับงานระบบต่างๆ
นะตอนนี้ต้องการอาหารก็ต้องใช้แก๊สหุงต้มเพื่อจะทำให้อาหารได้
งานวางสลิปท่อนะฮะ ระบบสุขาภิบาล
แล้วก็
ระบบน้ำต่างๆ
ความร้อน
แล้วก็พวกระบบไฟ
ตอนนี้คนมาส่งแก๊สอะไรเนี่ยเราไม่อยากให้เขาเข้าไปในบ้าน
ต่างๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่โคกันหมด
ก็คือถังแก๊ส พอหยุดคือไป
ผมต้องบอกว่าในบ้านหลังนึงอ่ะ
เราไปหา
มันจะต้องมีการ manage
เลิกผลิตไปแล้ว
เกี่ยวกับทุกอย่างทุกช่างเพื่อที่จะให้เราทำงานด้วยกันได้นะฮะ
เราสามารถเอา ข้างนอก ก็คือเอามาเก็บ
ในส่วนของงาน civil งานโครงสร้างก็จะมี
ในที่ แล้วก็ต่อท่อที่เป็น steam pipe
การทำเหล็ก
เดินเข้าไปแล้วก็มีเคบอกว่าแก๊สจะหมดเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่
นะฮะช่างปูนช่างเหล็ก นะฮะ
มันทำให้บริหารจัดการได้ดีขึ้นมาก
ช่างไม้ พวกนี้ครับ ที่จะเอามาทำงานร่วมกันเป็นทีมเขาเรียกว่าเป็นทีมงาน
ต้องบอกว่า เป็นจุดเล็กๆ
แล้วก็รวมไปถึงการ manage
มากๆ
นะฮะ
ระยะยาว
ในการบริหารการจัดการคน
จะไม่
ช่วงไหนของเข้า
จัดการตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่
นะฮะ ช่วงไหนทำอะไรใช่ไหมฮะ
เราต้องมีการเดิน
ช่วงเอ้ยเราเทคานแล้วนะ
พิเศษ
คานเป็นแบบไหน เป็นพื้น จี เอส
เพิ่มมากมาก
นะฮะ พื้น on ground แผ่นพื้น hollow core หรือว่าเป็นแผ่นพื้น ตัวธรรมดานะฮะ
ตอนนี้เราเข้ามา
แล้วก็ช่วงต่อไปพอเราทำเสร็จปุ๊บ พอขึ้นสมมุติว่าเราขึ้นตัวคานหลังคาเสร็จอ่ะทีมงานชุดโครงหลังคาต้องเข้าละ ชุดช่างเหล็กใช่ไหมฮะ ก็มีการ ทำโครงหลังคา มีการ manage เรื่องของเข้า แล้วก็แผ่นหลังคาจะเข้าตอนไหนนะฮะ แล้วพอสมมุติว่าตอนนี้เรากำลังทำส่วนของงานโครงหลังคาอยู่อ่ะชั้นหนึ่งเราเริ่มเข้างานสถาปัตย์ได้ละ งานสถาปัตย์ก็มีอะไรอ่าพวกผู้รับเหมา งานก่อฉาบใช่ไหมฮะ พอเราก่อเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะฉาบเราก็ต้องดูงานระบบไฟละ งานระบบไฟ อ่าเป็นแบบไหน เป็นแบบฝังหรือว่าแบบเดินรอย หรือว่าแบบเป็น ท่อ ไอ เอ็ม พี เดินแบบ loft บ้าน loft ที่ร้านคาเฟ่ที่เขานิยมทำกัน จะเดินแบบสไตล์ loft สวยๆหน่อย ไม่ได้เดินฝังอะไรเงี้ย เป็นท่อ ไอ เอ็ม พี พวกนี้ท่อดัดโค้งนะฮะ พวกนี้ แล้วก็รวมไปถึงพวกงาน texture งานผิวนะฮะ แล้วก็พวกงาน finishing งานผิวพื้นใช่ไหมฮะ แล้วก็งานผิวที่สามารถตกแต่งผนัง นะงานอย่างเช่นงานปูกระเบื้องผนังนะฮะแล้วก็เป็นพวกผนังหินวีเนียร์หรือว่าเป็นผนังไม้ระแนงหรือว่าเป็นผนังหินจริงพวกนี้ฮะเราก็ต้อง manage ในการของเข้าเพื่อที่จะไม่ชน กับ ช่างต่างๆที่จะเข้ามาส่วนใหญ่ในช่วงหลังๆที่เข้ามาช่างฝ้าจะทำนู้นปูกระเบื้องจะทำอันนั้นช่างไฟจะทำอันนี้บางทีอะระยะเวลามันชนกันพอมันชนกันอะมันจะจัดการ manage ได้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องจัดการ manage ว่าช่วงไหนของเข้าอะไรช่วงไหน อันนู้นเข้าช่วงไหนฝ้าเข้าช่วงไหนพื้นเข้าอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็การ protect พื้นสมมุติว่าเราจำเป็นต้องปูกระเบื้องก่อนจริงๆแต่ว่าฝ้ายังเข้าไม่ได้อาจจะเป็น สมมุติว่าฝ้าเป็น part ของตัวงาน built-in สมมุติเป็นฝ้าไม้ทีม built-in อาจจะเป็นคนละทีมกับ ของทางเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นน่ะพอมันเป็นของ ของ คนละทีมกับของทางเราอ่ะเราจะ protect ยังไง protect พื้นยังไง ให้ไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างการทำฝ้า ของตัวทางของผู้รับเหมาทาง built-in อันนั้นอีกอีกกรณีหนึ่งเราก็ต้องมาดูมาจัดการแล้วก็เราก็ต้องทำแผนงานที่เขาเรียกว่า S curve นะฮะเพื่อที่จะเป็นการยืนยันหรือว่าส่งให้ทางประชุมหรือว่าทาง owner เขาดูว่าช่วงนี้เราทำอันนี้นี้นะควรจัด ทีมนู้นทีมนี้เข้านะสมมุติว่าอีกทีมหนึ่งมันไม่ใช่ของเราเราก็ต้องประสานงานกับเขาไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำ สมมุติว่า เราทำนี้งาน part นู้นไม่ใช่ของเราเราก็ไม่สนใจอย่างนี้ไม่ได้นะฮะมันจะทำให้งาน จะไม่จบแล้วมันจะเกิดปัญหาภายหลังแก้ไปแก้มาแล้วงานมันจะช้ำฮะเหมือนกันทุก ทุก ผมว่าทุกงานนะมันจะค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้ลึกๆทั้งเรื่องงานของทางด้านวิศวกรรม แล้วก็งานของทางด้านสถาปัตยกรรมนะฮะที่จะมาประกอบกันให้ที่เป็นบ้านหลังหนึ่งเพื่อที่ให้มีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่องราวดีๆหรือว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างให้ใหม่นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ